พี่มดช่วยแต่งกลอนหน่อยดีจะเอาไปพูดในงานเลี้ยงรุ่น
โอ้โห งานง่ายมาก เจ้เนี่ยนะ ได้เกรด A มาตลอด ภาษาไทยตั้งแต่อนุบาลยังมหาวิทยาลัย
โอเคโอเค รู้อะไรไม่สู้
รู้งี้
หรอใช่หรอ
อ่ะ ไม่ดีตรงไหน
น้ำท่วมทุ่ง
ไปรับถุงยังชีพ แกไม่งั้นไม่มีอะไรกินนะเว้ย
พี่โมดเราสาระหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนมันโหเข้าใจปะรำไม่ดี
ไปเป็นโคโยตี้ดีกว่า
พี่โมดะ
อะไร ดีจะตาย
รักวัวให้ผูก
รักลูกให้ iPhone
โอ้ยพี่มดอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
เปิด Wi-Fi ให้ลูกท่านเล่น
โอ้ยพี่มดไม่คุยด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมือถือสั่นแม่โทรมาแป๊บนึงพี่มด
ดีจะตาย นี่ไม่มีใครคิดได้อย่างฉันหรอกจะบอกให้
ฮัลโหลแม่ ว่าไงถ่ายรายการอยู่ ฮะจริงเหรอแม่ จริงเหรอ เฮ้ยดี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 แม่เดี๋ยวถ่ายรายการก่อนเดี๋ยวกลับไปเมาส์กันนะโอเคโอเคพี่มดแม่โทรมาบอกว่าไป
ทำไม แม่ยกพินัยกรรมให้ไง
ไม่ใช่บอกว่าไปดูดวงมาแล้วหมอดูบอกว่าจะมีเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติ
เฮ้ย พี่เจอบ่อยนะแบบเนี้ย แบบเราอยู่ชาตินี้แล้วเขาอยู่ชาติหน้าไงมิน
พี่หมอไม่ให้กำลังใจน้องเลยอ่ะน้องอยากมีเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติจะตายลูกออกมานะจะได้สวยน่ารักเป็นนางเอกทีวีหรือว่าเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
นี่มินก็อย่าเพ้อเจ้อแบบนั้นนี่มันแบบหนึ่งในล้านนะอุ้ย
เอ้า
มีลูกครึ่งอย่างไม่ดีหรอกน้องพี่จะบอกให้ฝ้ากระนะเต็มหน้าเลย
โอ้ยพี่มดคนชาติไหนก็เป็นได้ป่ะฝ้ากะโดนแดดแรงๆก็เป็นหมดแล้ว
จริง มันก็ใช่แต่น้องต้องระวังไอ้พวกนี้มันมีแบบเชื้อชาติเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วถ้าเป็นฝ้ากระลึกๆเนี่ยนะเลเซอร์จนหน้าบางก็ยังไม่หายฉันจะบอกให้
พี่มดจะชอบขู่อ่ะไม่เอาเราไปถามหมอติ๊กดีกว่ารู้ลึกรู้จริงมีผู้เชี่ยวชาญใกล้ตัวดีจะตาย
อ๋อเดี๋ยวนี้มิ้นแอบไปนัดหมอไม่บอกพี่เหรอ ลายมากนี่อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ต้องเตรียมคำถามก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวหาคำถามก่อน
ดีเลยพี่มดแต่ก่อนเราจะไปพบกับคุณหมอติ๊กนะคะเราไปชมสกู๊ปดีๆจากทีมงานกันก่อนเลยค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
ฝ้า กระ เป็นปัญหาผิวระดับมหาชนค่ะ เนื่องด้วยประเทศไทยเป็นเมืองร้อน สาวๆต้องเผชิญแสงแดดจ้าตลอดวัน หากละเลยกันแดดแม้เพียง 10 นาที ผิวก็อาจเสียหายกลายเป็นฝ้าและจุดด่างดำได้ แพทย์ผิวหนังส่วนหนึ่งยอมรับว่าการรักษาฝ้าให้หายขาดเป็นสิ่งที่ทำได้ในฝ้าตื้น แต่หากฝ้าฝังลึก ลึกถึงชั้นผิวหนังแท้ คนไข้อาจจะต้องทำใจ เพราะแม้จะขจัดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงใดๆ ก็ไม่อาจสลายไปอย่างถาวรได้ สิ่งที่คุณหมอแนะนำคือ การป้องกันผิวไม่ให้เกิดฝ้าจะดีที่สุดค่ะ